ไหนเราจะคุยเรื่องอะไรครับ
อันนี้เจนจะกระซิบนะ เจนเจไปคุยกับป๊าป๊ามาเจเจเข้าประเทศใช่ป่ะมีคนมาเตือนเจเจกับพีพีเยอะมากเลยอะว่าแบบระวังโดนกระทืบช่วงเนี้ย
อืมแล้วทำไมถึงโดนกระทืบอ่ะ
เจเจกับพีพีก็เลยบอกไว้ก่อนก็ตอนนี้ป๊าป๊ามีเรื่องอยู่
จำคำที่พี่เยเคยพูดได้มั้ยเจพีได้แสบแต่แซ่บ
อ๋อ
ป๊าป๊าก็เลยบอกว่าให้มาบอกพี่ๆไว้เผื่อเราโดนแล้วพี่ๆจะได้แบบมาช่วยได้
เราก็สองคนก็ต้องระวังตัวไว้อ่ะอยู่กับพวกผมบ่อยๆก็ได้
เพราะป๊าป๊า วันนี้ป๊าป๊าบอกว่าแก๊งนั้นเขาเคยทำที่แบบไม่เจอตัวอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไปตีลูก
ถ้าเกิดทำเจเจมันก็เหมือนทำแก๊งพีเองไงคนละส่วนกันอะถ้าเขามามันก็เท่ากับว่าเป็นสองแก๊งอ่ะรุมหนึ่งอ่ะ ก็ตามสภาพว่าเขาเข้ามาหาเรื่องนี้ไง
แต่เรายังไม่ได้ขึ้นเลยนะ
ไม่เกี่ยวหรอกจะขึ้นตอนนี้เลยก็ได้นะ
พี่จะปกป้องไหม
แยงเบาหวานจากไหนก็เจอแต่ความ
ปกป้องอยู่แล้วครับ
ปกป้องใคร
หมายถึงว่าเรียกปกป้องอะมาช่วย
โอโอหน่อยดิ
โอ้นะไม่ต้องกลัวนะครับ
พูดยังไม่ทันขาดคำ
ขึ้นรถเลย เมื่อกี้ขับรถมาดูรอบหนึ่งเนี่ย
ใช่หรอ
ใช่
แต่เจเจกับพีพีไม่อยากให้พี่เอไม่อยากให้บอสแล้วก็ทุกๆคนในแก๊งเปิดโหมดตัวทองคำอะ
ถ้าเขามาทำเราสองคนก็ต้องทำไงเราก็ต้องสู้เราก็ไม่ยอมอยู่แล้วนี่
มันน่ากลัว
<laughs> ว่าเลย
เฮ้ย นี่คือการปล้น
เดี๋ยวเยี่ยวมาแล้วไปไล่ขึ้นอาวุธทุกคนเลย
ผม แต่ผมจะปกป้องพี่เองพี่ JJPP
ก็รอถ้าเขามาเมื่อไหร่ก็เล่นเลย